สวัสดีครับผมตะโกด่านะครับและแล้วเราก็อยู่ในเกม ROV นะครับถ้าผมพูดผิดพลาดการใดต้องขออภัยไวนาที่นี้ด้วยนะครับแล้วถ้าใครอยากจะช่วยผมยังไงก็ลองอ่านดูได้ข้างล่างนะเพราะว่าผมเป็นคนพิการครับ คนเล่นเมดแล้วน่าจะมีแทงนะเราคงต้องเล่นแทงกนะันบ้างไม่อยากเล่นแทง เล่นลิปโป้ดีกว่านะลิปโป้เล่นเล่นอาวุธอันหนึ่งที่เหลือก่อหมดโอเค ยินดีต้อนรับซูอาโอวีสวัสดีครับสู้กับศัตรูไปด้วยกันจะเลือกเธอปกป้องสังคมดราก้อนและฉันปกป้องเธอเราไปด้านซ้ายเอง ตอนแรกต้องเวลนะครับโอ้ยมาสี่คนโอ้มาสี่คนมาสี่คนมาสี่คนโอ้ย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  อออืกระติกไม่ได้เลยเออออกไป เจอสีตีนเราวังไปกลางครับม,มันยังอยู่ตรงนี้มันยังอยู่ตรงนี้โอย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 เก็บตายอะ่ะกลับกลับต่อไปก็เลือกอันนี้ Is actually true. Dragon and Slayer have appeared. I suppose it's the part where no one an ally has been defeated. Carl <laughs> Song. Oh, uh, she protects the dragon kingdom. And I protect her. has been defeated an enemy has been defeated you shall pass through me Swim. an enemy has been defeated okay. <coughs> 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 I never fight just for the sake of fighting, my battles need to have meaning the ally has been defeated Hero, I just don't want to see the people suffer dragon has been defeated Has been defeated. Double kill. An ally has been defeated. Uh -huh. An ally has been defeated I never just for the sake of fighting. My battles need to have meaning. I ตอนนี้ถาดไปกอเกาะออกมาแล้วนั่นไงนั่นไงนั่นไงเด้ขอบคุณครับ ีมากตีมากดีเขามากกลับบ้านก่อนกับบ้านก่อนโอ้ย Uhm destroyed a tower. I never just for the sake of fighting. My battles need to have meaning. Your tower <aumenter> has been destroyed. An enemy has been defeated. Nice assist. <cheers> <g bits> <hums> <repetition> อืมสองตัวมาเล้ยด้านซ้ายแตกแตกไปแล้ว You have defeated an enemy. Howdy, how do I? An enemy has been defeated. <laughs> oh. I never fight just for the sake of fighting. My battle.

สองตัวสองตัวเราต้องกันให้ได้กันให้อย <laughs> อ่กันให้อยู่ me. <laughs> โอ้ย,อยตายตัดสายครับตันสายแคบโดนยิงแล้วนั่นไงโอเคโอ้โหแตกพอดีหลืออันเดียวเออ Okay, okay, okay. I never fight just for the sake of fighting. ไปาล้าไปกลับไปโอ้ยไม่ทันนะครับอื้อเก็บตากเก็บตากเราก็อันนี้เอาไปแล้วต่อไปก็เกาะเกาะยังเดียว ตรงกลางตรงกลางลิปโปวิ่งหนีวิ่งหนีลิปโปมาด <c oughs> ิมาดิมาดิ <c oughs> มันจะไหนไปไหนเนี่ยอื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 ออือเอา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 ดิเอาดิเอาดิเอ้าดิไม่ตายมาพอดีโอเคขอตายใส่คนครับเราตายหนึ่ง ตีตรงกลางก้นดีโอ้เราบอดบอดมาแล้วมาแล้วบอดไนแล้วโดู <c oughs> เราก็อืมด้านซ้ายเขาตีเอ้ด้านขวาเขาตีกันโอเคเ <c oughs> สาตากเสาตาก ลมลมลมเดยวเราไปกลางเราไปกลางโอ้มาอีกแล้วเขาเข่าเข้าเข่า ต่ไป <coughs> you have been Your team has destroyed a tower. <coughs> ตัวลมตัวลมตัวด้านซ้ายด้านซ้ายโอเคด้านซ้ายของเขาอ๋อเล่นเป็เปนนะแต่แบบยังไม่ค่อยดียังไม่ค่อยดี <laughs> ยยดโดนครับโด,โดนโดนซ้ายด้านซ้ายด้านซ้าย โอเคตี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 เย่ yeah. หมดแล้วสามทางโอเค okay, ครับถ้าอย่างนั้นยังไงผมขอจบไ้เพียงแค่นี้นะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไม่ชอบอยังไงช่วยกดแชร์กดไลค์กดซับสไคร e ด้วยนะครับขอบคุณครับ แล้วดูของที่ผมใส่ได้นะเพื่อนๆเราก็ดูได้นะครับแต่ผมจะกดแต่ของผมนะรู้สึกว่าของเขากดไม่ได้มั้ง